สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงผู้ที่เกิดวันเสาร์ 1-16 เดือนธันวาคม 2564 ดวงการเงินการงานความรักและสุขภาพคนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้กันเลยนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนวันเสาร์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ก็ฟังเป็นคำแนะนำประกอบการตัดสินใจนะคะ ท่านใดชื่นชอบฝากกดติดตามกดแชร์กด comment เป็นกำลังใจให้ด้วย และใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้ ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีค่ะ ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท สามารถดูดวงความรักเจาะลึกได้ 3 คำถาม 99 บาท กรณีอยากจะโทรคุย 20 นาที 259 บาท ต่างประเทศ 350 บาท 30 นาที 379 บาทค่ะ โอนเงินจองคิวแล้วแอดมินจะจัดคิวให้นะจ๊ะ ใครอยากได้ lock screen wallpaper มือถือสวยๆ เสริมดวงมูเตรูได้ด้วย แม่หมอจัดให้ 239 บาท ใคร อยากจะได้เทียนมงคลเสริมดวงทำพิธี 28 ธันวาคมแม่หมอจัดการให้ได้ชุดละ 199 บาทค่ะ ศูนย์รวมทุกอย่างมีที่นี่ทักมาหาเราส้มมะพยากรณ์เดี๋ยวเรามาดูดวงกันก่อนเนาะวันเสาร์มีเกณฑ์จะมีโชคนะ มีทั้งเรื่องเสียตังค์และมีทั้งเรื่องได้ตังค์ เรื่องได้ตังค์อ่ะดี อยากซื้อหวยซื้อเลยนะ เลขความฝัน ฝันแปลกๆ ฝันกลางวัน ฝันเห็นผี ฝันร้าย ฝันอะไรใดๆก็ตาม มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากความฝัน เรื่องเงินเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้าไม่หาเรื่องเสียตังค์ ไพ่ใบนี้คือการได้จับเงินก้อน เงินหล่นลงมาจากฟ้า มองว่าเป็นโชคลาภก็ได้ มองว่าเป็นของมีค่าก็ได้ มองว่าเป็นโอกาสก็ได้ แต่คนวันเสาร์ต้องไม่หาเรื่องเสียตังค์ อะไรก็ตามที่ถูกเลื่อนถูกล่าช้า มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี บางทีเรารอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยมานานแล้ว เครียดวิตกกังวลสิ้นหวัง จนบางครั้งเราตัดใจไปละ อยู่ดีๆติดต่อกลับมา อยู่ดีๆได้มา บางครั้งเวลาที่เราไม่ได้คาดหวังกับอะไร แล้วก็ไม่ได้กดดันอะไรกับชีวิตมากมาย มันทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนมาแบบเซอร์ไพรส์ แล้วก็ได้เรื่องแบบนั้นน่ะ เป็นข่าวดีกลับมาโดยไม่คาดฝัน มีความสุขกับชีวิต แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อะไรที่มันเลื่อนมันล่าช้าไป มันทำให้เรามีเวลาได้คิดทบทวนมากขึ้น หาคำตอบให้ตัวเองได้มากขึ้น หรือมันมีเวลาให้เราได้พักฟื้นหรือเตรียมตัวมากขึ้น คิดเยอะ คิดเยอะแล้วช่วยอะไรไหมหึเครียดมาก วิตกกังวลมาก วิตกจริต เรื่องบางเรื่องยังไม่เกิดขึ้นเลย คิดไปก่อนล่วงหน้าแล้ว กังวลมาก ย้ำคิดย้ำทำ บางครั้งเนี่ยไม่ได้มีใครจะทำร้ายตัวเราได้เท่ากับความคิดของตัวเราเอง คนวันเสาร์ระมัดระวังความคิดของตัวเองไว้ให้มากๆ คิดร้าย คิดลบ มองโลกในแง่ร้ายตลอด ตัดกำลังใจตลอดไม่เอา พยายามคิดบวก มองโลกในแง่ดี Whatever will be will be The future not ours to see เข้าใจไหมคะ มันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ แล้วทำไมต้องเครียดล่ะ ลองก่อนไหม ลองทำก่อน แล้วค่อยว่ากัน มันสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่รู้ แต่วันนี้ฉันขออยู่กับปัจจุบันแล้วทำมันให้ดีที่สุด ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดัน เก่งนะ คล่องแคล่วนะ ว่องไวนะ เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แต่บางครั้งก็วิตกกังวลไปจนเกินเหตุ เป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบถูกขังกรง ไม่ชอบถูกจำกัดอิสรภาพ คิดเอง ตัดสินใจเอง มีเสรีภาพในการคิดและการตัดสินใจ ถ้าให้ทำงานเป็นลูกน้องใครแล้วอึดอัดลาออกทันที เพราะฉะนั้นถามซิทุกวันนี้เป็นนกน้อยในกรงทองหรือเปล่า อยู่ตรงไหนเราไม่ดี อยู่ตรงไหนเราไม่มีความสุข ขาดอิสรภาพก็เอาตัวเองออกมา ในเรื่องของความรักก็เหมือนกัน คบกับใครแล้วมันไม่มีความสุข เอาตัวเองออกมาค่ะ จะขังตัวเองไว้ในกับความทุกข์ทำไม อะไรก็ตามที่มันไม่ก่อเกิด เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ถูกไหม อะไรเป็นทุกข์ อะไรเป็นสุข เรารู้ คนมีคู่แล้วคู่ไม่ได้ใส่ใจ ทุกวันนี้แทบจะนอนหันหลังด้วยกันด้วยซ้ำ หรือบางคู่ต่างคนต่างอยู่ด้วยซ้ำ เอาตัวเองออกมาค่ะ ถูกดอง ถูกแช่แข็ง แล้วยังไงต่อ เสียดายเวลา เสียดายโอกาส ลองเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นสิ เขาจะเห็นคุณค่าเราไหม ลองเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นสิ เขาจะง้อเราไหม ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าไม่ใส่ใจ ให้ตัวเองได้เป็นอิสระ ขอคืนความโสด ขอคืนความสุข ขอคืนความอิสระให้กับตัวเองอีกครั้ง หลันลาให้เต็มที่ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวล ส่วนในกรณีคนโสด ใช้ชีวิตให้คุ้ม ไม่ต้องเครียด ถ้ามีรักแล้วเราทุกข์ ถ้ามีรักแล้วคิดเยอะ คิดมาก ขี้หึง ขี้หวง ขี้ระแวง ยิ่งไม่ได้อยู่ด้วยกัน ห่างไกลกัน ไม่ไว้ใจ วิตกฟุ้งซ่าน ก็อยู่คนเดียว ยังไม่ต้องมีใคร สบายใจกว่า เรื่องเงินนะ แม่หมอจะเตือนเรื่องของการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย 1 เรื่องที่2ถูกยืมตังค์แล้วไม่ได้คืน เรื่องที่3ทางเงินหาย เรื่องที่4เล่นหุ้นแล้วหุ้นตกหรือสร้างภาระหนี้สินให้กับตัวเองต้องทุกข์ต้องปวดหัว เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่าเงินดีดวงดีมีเงินก้อนมีโชคลาภมีเรื่องดีๆทางการเงินเข้ามา แต่บางครั้งคนวันเสาร์ก็ดื้อไม่รู้จักรอเวลาไม่รู้จักรอโอกาสอยากลงทุนอยากทำธุรกิจอยากโน่นอยากนี่แล้วสุดท้ายเงินไม่เหลือ เงินช็อตเงินติดขัดเกิดหนี้เกิดสินเกิดภาระถือว่าแม่หมอเตือนแล้วนะบอกแล้วนะ ส่วนเรื่องงานใครจะไปสัมภาษณ์งานที่ไหนไม่ต้องกังวล ให้มันมีความสุขสนุกกับการสัมภาษณ์ รอคอยนิดนึงใช้เวลานิดนึงเพราะบางอย่างอาจจะถูกเลื่อนหรือประกาศผลช้าแต่มีเกณฑ์ว่าจะได้รับความสำเร็จใช้ความเชื่อมั่นให้เป็นประโยชน์แล้วตัดความกังวลทิ้งไป เพราะมันมีผลต่อความเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับวิตกกังวล ไพ่ที่เกี่ยวกับระบบประสาทไพ่ที่เกี่ยวกับปัญหาสายตาความเครียดและการมองเห็นไพ่ที่เกี่ยวกับการนอนการพักผ่อนเด่นชัดมาก ระมัดระวังนะต้องไปหาหมอนะขอยาแก้เครียดมากินนะนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดไม่ต้องวิตกกังวลอะไรใดๆให้ตัวเองได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายใช้ชีวิตให้สนุกช่วงนี้ลางสังหรณ์แม่น sixth sense แม่นใช้ลางสังหรณ์เพื่อประกอบการตัดสินใจได้ส่วนใครที่อยู่ที่เก่าแล้วมันอึดอัดลองมองหางานใหม่ๆเผื่อไว้อาจจะได้เจออะไรที่ดีหรือบางทีงานเก่าเงินน้อยโบนัสก็ไม่มีความก้าวหน้าก็ไม่มีก็ลองมองดูที่ใหม่ในระหว่างนี้ก็ทำชีวิตทุกวันให้มันมีความสุขแล้วก็หาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองทำบุญที่เกี่ยวกับคนเร่ร่อนคนจรจัดคนขอทานหรือคนตาบอดแล้วลองไหว้พระแม่อุมาเทวีเสริมดวงนอกนั้นอย่างอื่นจะดีขึ้นตั้งสติแล้วอย่าคิดวิตกกังวลมากเป็นกำลังใจให้ถ้าไม่เคลียร์ไม่สบายใจทักแชทมาดูดวงด้วยกันได้อยากได้ lock screen wallpaper ทักมาอยากจุดเทียนก็ทักมามีให้ทุกอย่างอยากได้แบบไหนทักมาส้มมะพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ